สวัสดีครับ ยินดีที่ได้เจอกันที่ช่องzomplaอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังออกจากที่พักในอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง จะไปเที่ยวทะเลครับ ผมหมายถึงทะเลน้อยนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ สิบแปด กิโลเมตร ไปทะเลน้อยก็ต้องนั่งเรือหางยาวชมดอกบัวแดง ซึ่งจะออกดอกบานสะพรั่งในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ชมควายน้ำที่หากินอยู่ในทะเลน้อย และนกน้ำ ซึ่งที่นี่จะมีนกน้ำอาศัยอยู่มากมายหลายชนิด บางช่วงก็จะมีนกต่างถิ่น อพยพภัยหนาวมาอาศัยและหากินอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากเลยครับ ไปดูด้วยกันนะครับ ขับรถผ่านบ้านปากคลอง ที่นี่จะมีร้านขนมหวานอยู่ร้านหนึ่ง อร่อย ราคาถูก หลายคนเคยมาเช็คอินแล้วครับ ชื่อร้านปักกี้ ขับรถเลยไปอีกนิดหนึ่งด้านซ้ายมือ ก่อนถึงทางแยกรถไฟ ก็จะเป็นทางแยกไปวัดเขาอ้อ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในทางแช่น้ำว่านอยู่ยงคงกระพัน มีลูกศิษย์ชื่อดังเช่นท่านขุนพันธรักษ์ราชเดช มือปราบจอมขมังเวทนะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะพาไปเที่ยวชมครับถึงแล้วครับ ทะเลน้อย อยู่ที่ตำบลพนางตุง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ทะเลน้อยมีความหลากหลายในทางชีวภาพ และระบบนิเวศวิทยา เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหลายชนิด กรมป่าไม้จึงได้ประกาศให้พื้นที่ของทะเลน้อยบางส่วน ที่อยู่ในอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช และอำเภอระโนด จังหวัดสงขลา รวมเนื้อที่ประมาณ สองแสน กว่าไร่ เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิ สิบแปด และยังเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลก แรมซาร์ไซต์แห่งแรกของประเทศไทยอีกด้วย ในช่วงที่ผมมาทะเลน้อยได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้ดูสวยสะอาดและสวยงามยิ่งขึ้นครับ ถนนหนทางร้านขายของที่ระลึก ก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยน่ามาเที่ยวชมมาก แต่ในช่วงนี้ รู้สึกว่าดอกบัวแดง ยังไม่ถึงหน้าที่จะบานนะครับ ก็คงจะต้องเป็นต้นเดือนมีนาคมไปแล้วล่ะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านขายของที่ระลึกกันครับ มีสินค้าที่ทำจากกระจูดวางขายให้เลือกกันหลายร้าน ส่วนมากก็จะเป็นงานฝีมือของชาวบ้านในท้องถิ่นนี่แหละครับ เช่นพวกกระเป๋าถือสุภาพสตรี เสื่อกระจูด ตะกร้า กล่องใส่เสื้อผ้า และของใช้จีปาถะ ที่ทำจากกระจูดทั้งนั้นแหละครับส่วนมาก ฝีมือก็ประณีต ราคาก็ไม่แพงครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูร้านอื่นกันบ้างนะครับ ร้านนี้ขายไข่ปลาทอดถุงละยี่สิบบาทอร่อยครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เชื่อมน้ำตาลโตนด ปลาดุกล้ากิโลกรัมละสองร้อยบาท
กิโลเท่าไหร่ อ๋อนี่ต้องขวดนะพี่นะ
น้ำบูดูครับอันนี้ขวดละสามสิบห้าบาทครับ
เก็บได้นานไหม
ไตปลา
อ๋อ
ข้าวสังหยด ซึ่งเป็นข้าวพื้นเมือง
โลเท่าไหร่ครับ
ของจังหวัดพัทลุงครับ มีคุณค่าทางอาหารมากครับกิโลละสี่สิบบาท
สี่สิบ
ตอนนั้นก็มีพวกปลา นะครับเป็นพวกปลาเค็มอันนี้แกงน้ำเคยครับหรือแกงไตปลาเนี่ยครับ นั้นก็มีสินค้าอย่างอื่นให้เลือก
ไหนละอ๋องร้านปลาอ๋องมาอ๋อเดินหาอยู่ว่าอยู่ตรงไหน
จับจ่าย ซื้อกันนะครับ ก็มีหลากหลายนะฮะ นะครับส่วนมากก็เป็นพวกปลาเค็มพวกน้ำบูดูพวกไตปลา
ไอ้นี่ไอ้นี่ปลาอะไรปลาดุกเหรอ เสียนเหรอ
ปลาแดดเดียวครับนี่ปลาสีเสียดครับ ตัวละยี่สิบบาทซึ่งราคาถูกครับถูกมากทีเดียวครับนี่ปลาดุกแดดเดียว
ค่ายปลือครับนี่
ขายปลือครับนี้ คือขายยังไงราคาเท่าไหร่ครับ หากท่านมีโอกาสมาเที่ยวที่นี่ อย่าลืมช่วยอุดหนุนสินค้าในชุมชนกันด้วยนะครับ คลิปหน้าเรามีนัดเจอกันที่สะพานข้ามทะเลน้อยไปยังจังหวัดสงขลา และดูควายน้ำกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ